สรุปใหม่ เจ็ด วันล่าสุดยอดจองงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา และขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ยอดจองนี้เป็นยอดจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมแล้วกว่า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน แต่ Aston Martin Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Jeep Maserati Mercedes-Benz Mini Peugeot Porsche Rolls-Royce และ BYD ยังไม่มีข้อมูลเรื่องยอดจองออกมาในตอนนี้นะครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด จูนเหยากับยอดจอง ยี่สิบห้า คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ยี่สิบ Lexus สามสิบ คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบเก้า Hyundai ยอดจอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน บวกเพิ่มจากวันแรก สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบแปด เกียร์ ยอดจอง หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก สามร้อยแปดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แอดมินไปเร็วๆเลยนะครับ อันดับที่ สิบเจ็ด เนต้า สามร้อยสิบสอง คัน บวกเพิ่ม สองร้อยสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบหก จีลี่ สามร้อยห้าสิบสาม คัน บวกเพิ่ม สองร้อยหกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบห้า Ford ยอดจอง สามร้อยห้าสิบเจ็ด คัน ยี่ห้อ Ford ไม่มีข้อมูลเปรียบเทียบกับยอดจองใน สี่ วันแรกนะครับ อันดับที่ สิบสี่ XPeng ยอดจอง สามร้อยเจ็ดสิบแปด คัน บวกเพิ่ม สามร้อยสามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบสาม Mazda สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบสอง Omoda and Jaecoo ทำยอดจองไป สี่ร้อยห้าสิบแปด คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบเอ็ด Zeekr ยอดจอง สี่ร้อยเก้าสิบหก คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบ Suzuki ยอดจอง ห้าร้อยแปด คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก สามร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า Isuzu ยอดจอง หกร้อยแปดสิบสาม คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด Nissan ยอดจอง หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก สองร้อยสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด Mitsubishi ยอดจอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรกถึง สี่ร้อยสามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นยอดจองที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากที่สุดในลิสต์เลยนะครับ อันดับที่ หก Great Wall Motor ยอดจอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คัน บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า Honda ยอดจอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ MG ยอดจอง สองพันหก คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม Deepal อวตาร และ Changan ยอดจองรวม สองพันสามร้อยแปดสิบหก คัน บวกเพิ่มนับจาก สี่ วันแรก หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง ร่วงลงมาจากอันดับแรกนะครับ จี เอ ซี AION และ Hyptec ยอดจอง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ หนึ่ง ครับ Toyota ยอดจอง สี่พันห้าสิบสอง คัน บวกเพิ่มจาก สี่ วันแรก สองร้อยสี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ยอดจองรถยนต์ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครึ่งทางแรก เจ็ด วัน ยังตามหลังยอดจองรวมของ Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบยอดจองตลอดงานของปี สองพันยี่สิบห้า จะต้องรอดูตัวเลขที่ครบ สิบสี่ วันก่อนนะครับ ซึ่งคาดการณ์กันว่าปีนี้ยอดจองรวมจะแซงหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยครับ